การสะเดาะเคราะห์ในชาติปัจจุบันนี้พระเจ้าไม่เคยทำถ้าความจริงท่านเคยทำ เรื่องปรากฏมาในพระธรรมบทขุททกนิกาย มีอยู่ว่ามีพราหมณ์สองคนผัวเมีย เมื่อแต่งงานกันแล้วก็มีบุตรเล็กๆกำลังต้องอุ้มขอเขานั่งเลย ยังต้องอุ้มอยู่ยังคลานไม่ไหว พราหมณ์สองคนผัวเมียสำหรับพราหมณ์ผัวก็มีเพื่อนพราหมณ์อยู่คนหนึ่ง เขาเป็นพราหมณ์เป็นคณาจารย์ของพราหมณ์ มีความรู้พิเศษมาก วันหนึ่งสองคนตายายก็ไปหาพราหมณ์คนนั้น เมื่อขณะที่ไปถึงมารดาฝ่ายมารดาก็อุ้มลูกน้อยไว้พ่อกราบ เพราะลูกยังเล็กมากปล่อยไม่ได้ เมื่อเวลาพ่อกราบเสร็จก็รับลูกมาแม่ก็กราบ ขณะที่พ่อกราบก็แม่กราบสองคนนี้พราหมณ์กล่าวว่า ทีคายุโกโหตุ ซึ่งแปลว่าขอเจ้าทั้งสองจะเป็นผู้มีอายุยืนยาวนาน พอพ่อกับแม่กราบเสร็จก็ให้ลูกกราบจับมือให้ลูกกราบพราหมณ์ไม่ยอมพูด ท่านพ่อท่านเป็นเพื่อนกันก็ถามว่าเวลาผมกราบก็ดี ภรรยาผมกราบก็ดี ท่านบอกว่าทีคายุโกโหตุจนผู้มีอายุยืนยาวนาน แต่ว่าพอลูกผมกราบท่านนิ่งเพราะอะไร พราหมณ์ก็บอกว่าถ้าฉันพูดไปมันก็เป็นการโกหก เขาถามมันทำไมล่ะ เขาก็บอกว่าอีกเจ็ดวันข้างหน้านี้ลูกของท่านจะตาย ถ้าเรากล่าวว่าทีคายุโกโหตุในเมื่อเจ็ดวันมันตายฉันก็พูดโกหกฉันเลยไม่พูด พราหมณ์ผู้เป็นพ่อก็ถามว่าท่านรู้ว่าลูกผมจะต้องตายเพราะเหตุนี้ แต่ท่านรู้วิธีแก้ไหมพราหมณ์ก็บอกว่าฉันรู้แต่แค่รู้แต่แก้ไม่ได้ แต่ว่าพระสมณะโคดมนี่ท่านรู้ด้วยท่านแก้ได้ด้วย ทั้งสองคนตายายก็พากันไปหาพระพุทธเจ้า พราหมณ์แนะนำไป พอเข้าไปถึงที่แรกพ่อกราบ พระพุทธเจ้าก็กล่าวคำว่าทีคายุโกโหตุเจ้าจงเป็นอายุยืนนานเหมือนกัน เมื่อแม่ส่งลูกให้พ่อกราบท่านก็กล่าวอย่างนั้น พอให้ลูกกราบท่านเฉยเหมือนเหมือนพราหมณ์ พราหมณ์ก็ถามพระพุทธเจ้าใหม่พระพุทธเจ้าก็บอกว่าลูกของเธอจะตายภายในเจ็ดวันวันที่เจ็ดวันจากวันนี้ไปตายแน่ เขาก็เลยถามแม่จะถึงจะมีวิธีแก้ไหม พระพุทธเจ้าบอกวิธีแก้มี ถ้าตายแบบนี้มีวิธีแก้ถ้าตายแบบหมดอายุไขไม่มีวิธีแก้ วิธีแก้ของคนที่ตายมีอายุขัยก็หมายความว่าให้เป็นทำใจให้เป็นบุญเสียช่วยเป็นบุญ ตายจากความเป็นคนไปสวรรค์ไปพรหมโลกไปนิพพานพ้นจากอบายภูมินี่แก้ตนแก้คนที่หมดอายุขัย ฉะนั้นการสะเดาะเคราะห์วันนี้ก็แก้สองอย่างเหมือนกันขอเล่าเรื่องพราหมณ์ต่อไป พราหมณ์ก็ถามองค์สมเด็จพระจอมไตรว่าภันเตภควาข้าแต่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญพระพุทธเจ้าข้า ถ้าอย่างนั้นวิธีแก้ไขจะทำยังไงพระพุทธเจ้าก็บอกว่าเจ้ากลับไปบ้าน ไปทำโรงพิธีเข้าไว้ และนิมนต์พระสงฆ์ในพุทธศาสนาเนี่ยเป็นนั่งล้อมเด็ก แทนสายสิญจน์ สมัยนี้เขาเสริมเขาใช้สายสิญจน์เพราะกลัวเปลืองข้าวพระมาก ใช่ไหมจริงอ่ะ เอาพระไปนั่งล้อมเปลืองข้าว เอาสายสิญจน์ล้อมแทนใช่ไหมแต่ระวังให้ดีนะสายสิญจน์ขาดมาอะไรก็มานั้นนะ พระรอที่รอบ เอาพระไปนั่งล้อมแทนในพระสวดพระปริตรเจ็ดวันเจ็ดคืนแต่มีพระเปลี่ยนกันเวลานั้นพระพุทธเจ้าท่านมาก ก็ความก็มีว่าเด็กคนนี้เมื่อเกิดขึ้นมาแล้วในระยะนั้น ปรากฏว่ามียักษ์ตนหนึ่งได้รับพรจากท้าวเวสสุวรรณ คำว่าพรก็คือเป็นคำสั่ง คำสั่งว่าเด็กคนนี้เคยฆ่าสัตว์ตัดชีวิตมาในชาติก่อนทำบาปมามาก โทษปาณาติบาตมากแต่ความจริงอายุของเธอถ้าเป็นอายุไขมันร้อยยี่สิบปี แต่ว่าบาปตัวนี้กำลังเข้าถึงสถิตเข้ามาเข้ามาลบลบล้าง มันเป็นเกณฑ์ของบาปเขาจะเข้ามาทำลาย ขอให้ยักษ์ตัวหนึ่งคือเทวดาหนึ่งเข้าไปเอาชีวิตของเด็กคนนี้มาตามเวลาที่กรรมกำหนด ไม่ใช่เทวดากำหนดกฎของกรรมที่ทำไว้ ฉะนั้นเทวดาแกก็มาจ้องท่านบอกสั่งให้เอาวันที่เจ็ด ไม่ได้สั่งเอาวันที่ห้าที่หกหรือที่สามที่สี่ไม่ใช่อย่างนั้นวันที่เจ็ดจากวันนี้เป็นต้นไป จงเอาชีวิตเด็กคนนี้มา ท่านเทวดานั้นเมื่อรับสั่งแล้วก็ปฏิบัติตามคือมาคอยอยู่ มาถึงคอยอยู่จ้องอยู่ว่าถ้าวันที่เจ็ดเมื่อไรจะเอาเมื่อนั้น ก็เป็นว่าตั้งแต่วันที่หนึ่งเป็นต้นไปองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาให้พระไปนั่งล้อม แล้วก็สวดพระบริตรเปลี่ยนกัน ยักษ์เข้าไม่ได้พระนั่งล้อม ต่อมาเมื่อถึงวันที่เจ็ดจริงๆองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเสด็จเอง พระพุทธเจ้าเสด็จพรหมกับเทวดาก็ต้องมาหมด ยักษ์แกมีสภาพเหมือนกับพลทหาร ก็ต้องมาอยู่ไกลลิบขอบจักรวาลเข้าไม่ถึง พระพุทธเจ้านั่งอยู่ตั้งแต่เช้าวันที่เจ็ดถึงรุ่งวันที่แปด พอถึงวันที่แปดยักษ์หมดนาจหมดคำสั่งนอกนอกเหนือคำสั่งไม่ได้ ก็เป็นว่าเด็กคนนั้นไม่ตายต่อมาก็เกิดเป็นเกิดขึ้นมาต่อมาก็บวชเป็นเณร แล้วก็บวชเป็นพระมีนามอายุวัฒนกุมาร ให้นามใหม่ตั้งชื่อใหม่ว่ากุมารที่มีอายุยืนยาวนาน ท่านเลยต้องมีอายุมาถึงร้อยยี่สิบปีจึงตาย ที่การสะเดาะเคราะห์วันนี้ก็เหมือนกันบรรดาญาโยมพุทธบริษัททั้งหลาย หากว่าท่านทั้งหลายจะต้องมีเคราะห์กรรมในระหว่างชีวิตจะต้องตายก่อนอายุไขเราทำกันได้